ไม่มีตัวผู้ลงครับ ก็เลยขอเล่นแผลงๆหน่อยครับ ก็เอานี่ครับ เจ้านางทับทองครับ สายเผือกตาแดง สวัสดีครับ ผม JackTheSky ครับ วันนี้จะทำการเอานกเข้ากรงเพาะหนึ่งคู่ครับ เป็น เชื้อเผือกตาแดงครับ พอดีตัวเมียว่างครับ ก็จะทำการเอาเข้ากับ อินโดแก้มแดงใหญ่ร้อยครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นี่ครับ จับคู่ตัวนี้ครับ เจ้านางทับทองครับ จุกด้วงครับ ทรงสวยหล่อเหมือนกันครับ VS กับ เจ้าขุนด้วงครับ จุกด้วงเหมือนกันครับนี่อินโดแก้มแดงใหญ่ครับ ตัวเมียเป็นเชื้อเผือกตาแดงผสมกับ เผือกขาวร้อยครับ ตัวผู้ก็เป็นอินโดแก้มแดงใหญ่ร้อยครับนี่ครับ ตัวเมียเป็นของพี่อิกพี่เอี้ยนไข่ปิ้นฟาร์มครับ ส่วนตัวผู้ก็เป็นของพี่หมูชลบุรีฟาร์มครับ เนี่ยจับคู่ครับพอดีมันตัวเมียมันว่างครับไม่รู้จะทำไง ก็เสียดายครับกรงเพาะว่างอยู่หนึ่งกรงเพาะก็เลยว่าเอา ลองเล่นแปลกๆหน่อยนะครับ ชอบลองของแปลกครับ ครับ ส่วนนี้นกที่ฟาร์มครับ ที่เหลือทยอยเข้ากรงเพาะครับ เนี่ย ก็จะเอามาอาบน้ำอาบแดดเตรียมความพร้อมก่อนครับ แล้วก็เดี๋ยว นี่ครับ ก็ จะให้อาหารกินไปก่อนครับ ฝากซุปเปอร์แจ็คด้วยครับ นี่ครับ ซุปเปอร์แจ็คอาหารนกครับ นกกรงหัวจุกครับ ใช้ได้ทุกนกนะครับ ที่ใช้เสียงร้องนะครับ นี่ครับ สูตรผลไม้รวมผสมสมุนไพรและยารักษาโรคแบบธรรมชาติครับ ไม่มีสารเคมีตกค้าง เลือกใช้ไม่มีผลกับนกครับ นี่ครับ ใช้ได้ทั้งนกแข่งพ่อแม่นกลูกนก นกขนดอง นกดอบ นกถ่ายขน ได้หมดเลยครับ นี่ครับ ก็ลองเปิดใจไปใช้ดูครับผม นี่ครับจะซูมเข้าใกล้ๆครับ นี่ครับจุกด้วงครับ ทรงสวยครับตัวนี้ ตัวนี้ครับตัวผู้ครับ นี่ก็จุกด้วงเหมือนกันครับ อินโดแก้มแดงใหญ่ครับ เดี๋ยวพาไปอาบแดดต่อครับผม นี่ครับ จับคู่แบบนี้ครับ นี่ครับ เจ้านางทับทองครับ เชื้อเผือกตาแดงผสมกับเผือกร้อยโอโม่ครับ ของพี่เปี้ยนไก่ปิ้นฟาร์มครับ VS กับนี่ครับ เจ้าขุนด้วงครับ อินโดร้อยแก้มแดงใหญ่ครับ พี่หมูชลบุรีครับ นี่ครับทรงสวยหล่อจุกด้วงทั้งคู่ครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวรอเข้ากรงเพาะครับผมเตรียมความพร้อมครับก่อนเข้ากรงเพาะก็ นี่ครับ ก็พาเจ้าขุนด้วงกับเจ้าทับทองครับ พามาอาบน้ำอาบแดดก่อนครับ นี่ครับคู่นี้ครับเดี๋ยวพาเข้ากรงเพาะนะครับ เดี๋ยวไปดูกรงเพาะก่อนครับที่เตรียมความพร้อมนะครับ นี่ข้างบ้านผมครับเป็นแบบธรรมชาติครับ ก็ฝาก Jack The Sky YouTube ด้วยครับแล้วก็เพจ Facebook JackTheSky PSB Farm ครับนี่ครับกรงผมก็มี2แบบครับ จะพาดูข้างในครับ นี่ครับ นี่โลโก้ครับ นี่ครับผมก็เตรียมห้องแรกไว้เลยครับ พาดูข้างในครับ นี่ครับก็เตรียมไว้ต้นโมกแล้วก็ม้วนรังไว้ครับ เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ต้นจังด้วยครับนี่ครับ ก็ที่อาบน้ำครับ นี่ครับคร่าวๆนะครับ ทำไว้อย่างสวยเลยครับ นี่ครับ มีหนอนครับ มีน้ำกินครับ มีผลไม้ครับ แล้วก็นี่ครับอาหารนกครับซุปเปอร์แจ็คครับ ผสมสมุนไพรและยารักษาโรค นี่ครับเป็นผลสูตรผลไม้รวมครับแบบธรรมชาติครับนี่ครับ ใช้ได้ทั้ง นกแข่งพ่อแม่นกลูกนกครับนกดอกนกถ่ายขนขนดอง นกไข่ครับได้หมดครับนกไม่มีเชื้อก็ได้หมดเลยครับ นี่ครับก็เดี๋ยว ไปเอาเจ้านางทับทอง กับเจ้าขุนด้วงมาเข้ากรงเพาะครับ ส่วนนกที่นี่นกที่เข้ากรงเพาะไปแล้วครับ นี่พวกเชื้อเผือกเชื้อด่างครับ นี่เชื้อเผือกตาแดงครับ นี่เข้ากรงเพาะมาแล้วนะครับ นี่เชื้อด่างผ่าเผือกม้าขัวครับ อันนี้เผือกร้อยครับ จาจูลงทัก FC หน่อยลูก กับเจ้านางฟ้าขาวครับ นี่ครับ ไปครับ เดี๋ยวไปเอาคู่นู้นเข้ากรงเพาะครับ นี่ครับผมเตรียมความพร้อมแล้วครับ เป็นกรงแบบ5ห้องแถวแบบมี safety ครับ นี่ครับก็สามารถกันเหยี่ยวกันหนูกันแมวกันหมากันกระรอกกันตัวตะกรวดได้ดีครับสิ่งรบกวนจากภายนอกครับ พาไปดูข้างในครับ นี่ครับช่อง YouTube ฝากด้วยครับ Jack the Sky ครับ ถ้าเป็นฟาร์มก็ PSB Farm ครับเบอร์โทร 0885294671 ครับ แล้วถ้าเป็นเพจ Facebook ก็ Jack the Sky PSB Farm ครับผมฝากด้วยครับผม นี่ครับ คู่นี้ครับที่จับไว้ นี่ครับพอดีตัวเมียมันว่างครับเจ้านางทับทองครับเชื้อเผือกตาแดงครับจะเอาเข้ากับอินโดร้อยแก้มแดงใหญ่ไว้ก่อนครับจุกด้วงสวยทั้งคู่ครับ เดี๋ยวเอาปล่อยเข้ากรงเพาะเลยดีกว่าครับไปครับผม นี่ครับ เอาเข้ากรงเพาะไปแล้วครับที่เตรียมความพร้อมไว้ครับ เจ้านางทับทองกับเจ้าขุนด้วงครับ นี่ครับ นี่ครับ จะตื่นๆนะครับเพราะไม่ค่อยได้เข้าครับต้องมาปรับสภาพก่อนครับ ก็แรกๆก็อาจจะใส่กรง ไว้ด้วยครับ นกจะได้ไม่มีปัญหาจะได้ปรับสภาพได้ครับ เขาจะได้กินอาหารก่อนที่จะ เดี๋ยวเขาจะออกมาเองครับ นี่ครับก็ใส่อาหารผลไม้ไว้ก่อนครับเดี๋ยวให้เขาฝึกกินปรับสภาพไปก่อนครับ แรกๆก็แนะนำครับให้ใส่กรงนกไว้ก่อนนะครับ เขาจะได้ไม่ตกใจแล้วก็จะได้ปรับสภาพได้ไวขึ้นเนาะจะได้เข้ามากิน เพราะ นกปกติมันยังอยู่ มันยังติดกรงอยู่นะครับ ก็ให้มันปรับสภาพไปก่อนครับ เดี๋ยวเราดูออกมาครับเดี๋ยวให้เขาออกมาก่อนครับ นี่ครับ ทำการปล่อยไปแล้วครับ ก็พอดีตัวเมียมันว่างครับสายเผือกตาแดงของ พี่อีกพี่อันไข่ปิ้นฟาร์มครับ ไม่มีตัวผู้ลงครับ ก็เลยขอเล่นแผลงๆหน่อยครับก็เอานี่ครับ เจ้านางทับทองครับสายเผือกตาแดง นี่ครับผสมเผือกโอโม่ นี่บินใหญ่ครับ นี่ครับ ผสมไก่ตัวนี้ครับ เจ้าขุนด้วงครับ อินโดแก้มแดงใหญ่ร้อยครับ แต่เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีว่า ลูกจะออกมาแบบไหนครับผม จุกด้วงทั้งคู่ครับ ทรงสวยครับ ขุนด้วง ทักป๊าป๊าหน่อยลูก ทักป๊าป๊าหน่อยทักป๊าป๊าหน่อย เร็ว นี่ครับก็ นี่ครับก็ใส่รังไว้ให้นะครับม้วนรังไว้ครับ2รังครับ แล้วก็ใส่กรงเป่าไว้ก่อนครับให้เขาปรับสภาพก่อนครับ แล้วก็ใส่หนอนครับ ใส่อาหารครับ ผลไม้ครับเนี่ยกล้วยมะละกออะไรเงี้ย น้ำกินครับ นี่ต้นจันครับ มันให้ใบเยอะครับนกชอบ แล้วก็ต้นโมกครับไม่มีอะไรมากครับ เร็วทัก FC หน่อยลูก มาเร็วมาเร็วทัก FC หน่อย ทำการปล่อยเขาแล้วครับ เจ้านางทับทองครับ จุกเรื่องเชื้อเผือกตาแดงครับผม ดูครับกับเจ้าขุนด้วงครับ แก้มแดงใหญ่ร้อยครับ ก็พอดีเมียมันว่างครับไม่มีอะไรทำ ก็ลองของแปลกนะครับ ยังปรับตัวครับต้องให้มันปรับตัวก่อนครับ ยังไม่คุ้นกับกรงใหม่ครับ นี่ผมปล่อยแล้วสุดท้ายมันก็เข้ากลับไปที่กรงเดิมครับนี่ครับ ก็ฝาก FC ครับ ฝากติดตาม Jack The Sky ช่อง YouTube แล้วก็ เพจ Facebook ครับ JackTheSky PSBFarm ครับ เบอร์โทรก็ 0885294671 ครับ แล้วก็อาหารนกครับ อาหารนกซุปเปอร์แจ็คครับ นี่ครับ อาหารนกซุปเปอร์แจ็คครับ สูตรผลไม้รวมผสมสมุนไพรและยารักษาโรคแบบธรรมชาติครับ ใช้ได้ทั้งนกแข่งพ่อแม่นกลูกนก นกถ่ายขนนกดอก นกขนดองครับ นกไม่มีเชื้อไข่ออกดีครับ ลองจัดกันไปดูครับ แบบธรรมชาติเน้นๆครับ ก็ถ้าชอบกดไลค์ครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็ Jack The Sky ด้วยครับผม ไปครับ ไม่อยากกวนแล้วครับ